คนเนี้ยที่มา test น่ะฝีมือมันโคตรดีนะแล้วก็ปั่นด้วยนะคนส้นตีนอ่ะพูดใน stream นะมันพูดแบบด่าผมเละนะเกี่ยวกับผมเนี่ยมันพูดเต็มเลยนะครับ
ปึ๊บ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 นั่ง หัวแตก
โอ้ยตายไอ้เหี้ยตายสื่อเลย
First blood. First blood.
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปปลอมตัวไป test clan PPCG อีกแล้วนะครับก็ตอนนั้นที่ผมมา test เนี่ยทำคลิป test เคยทำมานะทำคลิป test clan เนี่ยแต่คน test เนี่ยคือเดอะเวฟนะคนนั้นแต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนคน test เลยนะเปลี่ยนคน test แล้วนะครับก็คน test คนใหม่ก็คือฟีลิปนั่นเองนะครับหรือไอทิวก็ช่องมันชื่อว่าอะไรนะ ฟิลิป191มั้งนะเดี๋ยวคนตัดแปะรูปไว้ให้หน่อยนะครับแล้วก็รูปหน้ามันด้วยนะครับโอเคนะ คนเนี้ยที่มา test น่ะฝีมือมันโคตรดีนะแล้วก็ปั่นด้วยนะโคตรปั่นนะครับแล้วก็มันกวนตีนแหละง่ายๆครับเลยแบบมา test ไงแบบให้คนดู acting reaction มันหน่อยอะไรเงี้ยคือมันแบบกวนส้นตีนอ่ะพูดใน stream นะมันพูดแบบด่าผมเละนะเกี่ยวกับผมเนี่ยมันพูดเต็มเลยนะครับก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้นะครับปลอมตัวไปยิงมันนั่นแหละโอเคนะคนดูก็คนที่ผมจะมาปลอมตัวเนี่ยก็คือไก่นั่นเองนะครับแต่การปลอมตัวเนี่ยครั้งนี้จะแบบมันครั้งแรกๆมันเชยแล้วคนดูมันเชยแล้วแบบแค่ปลอมตัวมาเป็น account ปลอมเนี่ยเขาก็เชื่อแล้วนะว่ามันสงสัยแล้วเป็นผมนะเล่นโหดนะมันก็จะสงสัยแล้วว่าเป็นผมนะถ้า account ปลอม YouTube อะผมเลยให้เพื่อนผมเนี่ยคือเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันนะให้เพื่อนผมแบบไปเม้นใน YouTube อะนะเพราะว่าตอนนี้มา stream อยู่เพื่อนผมช่อง IGUN FF นะก็เดี๋ยวผมให้เขาตัดแปะรูปไว้เหมือนกันนะก็ไปติดตามมาได้นะครับให้คนเนี้ยไปแบบเหมือนแบบไปขอ test clan นะครับใน stream ไอ้ฟิลิปนะก็เดี๋ยวตอนนี้ตัดไปใน stream มาเลยนะว่าผมได้ห้องแล้วเป็นไงนะเคลียร์ไป
เฮ้ย เฮ้ยกูก็หล่อเหมือนกันนี่หว่าประมาณ4 5เฮ้ยอะ เทสเก้าอ่ะเฮ้ยใครวะนี่1111มาเข้าละเฮ้ยอะมาหาปลาละ ไข่วะดิ มาแล้วครับก็ขอหัวมือถือ5หัวนะครับ มา
ครับตอนนี้มันก็เข้าห้องมาแล้วกดเลยโอ้และอันนี้เป็นตัวไก่ด้วยนะคือแบบเปลี่ยนตัวไก่มาเลยครับให้มันเนียนๆหน่อยเนียนๆอ่ะก็ตาแรกก็จะเล่นเป็น Desert Eagle นะครับก็ก๊อป makkut หน่อยละกันขอก๊อปหน่อยละกันต้องโชว์ตึงไปคือ test clan ไม่รู้นะว่าที่มัน stream test เนี่ยมันจะได้เหลี่ยมคนดูมากหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าไม่ค่อยไปดูนะแต่พอเข้าไปทีไรเนี่ยมันก็จะแบบพูดถึงผมทุกทีนะ ไป โอ้โหเล่นลิงด้วย โอ้โหโอ้โหเกือบปะ ตึงอยู่นะเนี่ยตึงอยู่นะคือผมใส่แว่นน่ะก็แบบใส่มาคู่เอ้ย
เฮ้ยเอาอีก โอ้กูว่าแล้วใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยตายเลยใครวะ
นี่ผมใส่แว่นนะผมก็ใส่คู่กับมันนะพวกมัน stream มันก็น่าจะใส่แว่นได้มั้งใช่ปะน่าจะใส่แว่นนะปกติเวลา stream มันใส่แว่นตลอดนี่ก็ใส่แบบเป็น collab กับมันหน่อยละกัน
อ้ามคนดูครับขอโทษทีนะคือผมลืมแปลงเสียงกลับคืนนะลืมแปลงเสียงกลับคืนแม่งเสียงตอนแรกโอ้
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ
ลืมเปลี่ยนเสียงนะคนดูขอโทษนะขอโทษเสียงนี่ผมเอาไปปั่นคนละดิสนะคนดูเลยเสียงเป็นอย่างนั้นนะมาผมว่าดิ โหไม่โดน ไม่โดนโห โอ้ยติดแล้ววะ
เอ๊ะ ลักหลบ มาดิ
สวย สวย จูบไหนครับน้องแว่นมาน้องแว่น หลบทัน ปึ๊บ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 นั่ง หัวแตก คนมันตึงนะ
โอ้ยจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ย2-0เลยใครวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้น่าจะเสียงเป็นเอเลี่ยนนะตอนแรกอะตอนต้นคลิปอะ
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ
ขอโทษนะครับคนดูลืมเปลี่ยนคือนะลืมปิดโปรแกรมอันนี้เลยถึงว่าอยู่มันทำไมคำแม่งก่อนทำคลิปเนี่ยถ้าจะทำอีกรอบก็ไม่ได้ละมาแก้ที่หลังไม่ได้ละปกติผมคมซองนะ2-0 ชิวๆเฮ้ยอะไรอะพ่อมาหรือว่าอะไร
น่าจะได้อยู่เนี่ยมันแลกขีดเหี้ยเลยวะคอมแม่ง ไอ้เหี้ย
First blood.
เอออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันนิ่มเกินอ่ะทำไมคน test clan ใน PCG ไม่ตึงเลยอ่ะไม่ตึงเหมือน test อะคนอื่นเลยพอเจอผมนี่แบบ เข้าใจอยู่ลืมไปคือฟิลิปเนี่ยเคยไปออกคลิปผมด้วยนะคลิปเก่าอ่ะคนตัดก็ช่วยหาด้วยนะคลิปอะไรที่แบบปลอมตัวเป็นสาวไปอะไรอ่ะมาอะไรนะคลิปนั่นแหละก็กลับไปดูได้นะคลิปนั้นมันโคตรปั่นเลยนะครับก็ไปดูกันได้ก็ผมก็มีรูปหลุดไอ้ฟิลิปเยอะเลยนะครับมันไอ้นี่มันสนิทกับผมมากนะแต่แบบคือไงอ่ะมันเล่นตึงไงเข้าใจว่าให้มันมา test clan ให้เลยแล้วคือมันแบบมันอยากดังด้วยไงก็เลย stream โหมันด่าคนดูโคตรเยอะนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้เนี่ย ไม่โดน โอ้โห 4-0 อย่าบอกนะจบ 7-0 อะคนมันตึงอะเข้าใจอยู่
เฮ้ย มาดิ โอ้ไม้ซัด นี่ไงเอายิงไม่โดน นี่ไง
First blood.
อยากเห็น react ว่าคือผมไม่ได้มานั่งดู stream นะคือผมมาทำคลิปนะครับเดี๋ยวต้องแบบไปนั่งย้อนดู stream ว่ามันตอนนี้มัน react เป็นยังไงบ้างนะอยากรู้เหมือนกันคือแค่มาแบบมาอย่างนี้เฉยๆอะไม่ได้ไปนั่งดู stream ด้วยนะครับก็คือแบบปลอมตัวมา test เลยคลิปแนวนี้ไม่ได้ทำบ่อยแล้วอะก็อยากกลับมาทำบ้างเผื่อคนดูคิดถึงไงแล้วถ้าใครอยาก test ใครผมก็มา test กับไอคนนี้ได้นะครับมันก็จะ stream เฟซนะเฟซก็นันทกรอะไรนี่แหละเดี๋ยวผมให้คนตัดแปะไว้ให้นะครับแล้วก็ YouTube ก็FELIX191 นะก็ไปดูได้แต่ test กับคนนี้ก็ รู้สึกว่ามันยังไม่เห็นค่อยตึงเลยไม่ค่อยตึงเหมือนแบบในคลิปเลยหรือว่าผมตึงวะผมตึงแล้วเข้าใจอยู่มันเลยเอาชนะไม่ได้อะ เฮ้ย โอ้โห จูบ 5-0 คนดูเกมจบโคตรไวนะเนี่ย 5-0 ละ
เฮ้ย
First blood.
ล่าสุดแล้วไอ้วะ
คนมันตึงเนาะเข้าใจอยู่ไม่ได้โม้ด่าพูดความจริง
มันล่าสุดแล้วว่ามันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่เว้ยมันคือใครอะสคริปต์หรือเปล่าสคริปต์เนียนหรือเปล่า
มาดิ
First blood.
เอ้าตายแล้ว เอ้า
ใครวะไอ้เหี้ย เล่นรหัสไก่ด้วยสคริปต์เนียนนี่ไง
First blood.
เม็ดเดียวพอครับ เม็ดเดียวพอ มึงสบตากูนะไอ้คนดูทุกคนกูอ่ะมัน no one no god ของวงการเกมทุกๆเกมครับ
Blood.
จำไว้
โอ้ รอก่อนเอาว่าได้1ว่ะตอนแรกก็จบ 7-0 แล้วหน่อยไม่จบ 7-0 เฉยเลยมาลองปืนใหม่บ้างครับแต่ปืนใหม่เขาบอกว่าเล่นสร้างห้องยิงโดนหัวยากนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่าโดนยิงโดนหัวยากปกติผมไม่ได้เล่นปืนนี้ไงเล่นแต่ Desert กับซองแค่นั้นแหละไม่ค่อยได้เล่นปืนนะ โดนนำเฉยเลยอันนี้ต้องไปทางซ้ายปกติเวลาผม1-1กับใครเนี่ยผมชอบวิ่งไปตรงกลางผมติดเป็นนิสัยเล่นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ว่ามาทางซ้ายกัน สายอะไรอยู่ไหนวะ เอาหายไปไหนอะพ่อเรียกเหรอ
คือแบบผมถ้าผมปรับแกนไว้เมื่อไหร่ก็คือแบบชนะทุกรายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คืออ่อนให้5ตาครับเดี๋ยวก็ดู7-5ตบตาเบิ่งเอาแล้วกันนะผมจะทำให้คนดูทุกคนไม่ผิดหวังนะครับคนที่ดู stream ผมอยู่อ่ะ
เอาหายทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันแลกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะตึงว่ะมาตึงว่ะ
นี่ไง เม็ดเดียวพอ
เฮ้ยโดนแล้วเริ่มโดนตีกลับแล้วมาผมเล่นดีๆตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวแพ้ไม่ได้เดี๋ยวทำคลิปไม่สำเร็จ ตอนนี้เขาขาวเหมือนกันนะเนี่ยมาครับ ไม่โผล่เลยอะคือไม่โผล่ โอ้โห นี่ไงแดงเถือกมาหนึ่งเจ็บยันหัวใจนะเจ็บจี๊ดนั่นน่ะไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้
ดูมันเล่นรับแหล่จัดอะคนดู อุ้ย เฮ้ยโปไอ้เหี้ย อะไรวะเหี้ยมันโปได้ดิเหี้ยยิงโลกกูแตกเลยนี่ตัว
ผีมากลับบ้านก่อนโกโก้กลัว
ใครที่มึงด่าบิดามารดา
เบิบไม่โดน เบิบ จะสแนปป่ะน่ะหัวแตกป่ะดิ
First blood.
มันเหมือนโปอะมันเล่นเหมือนโปอะไอ้เหี้ยมันคือใครวะไอ้เหี้ยมันโผล่มาตายแล้วเลยก็ดูตะกอ62เลย เฮ้ยเชี่ย
คนมันตึงเข้าใจอยู่
อย่าว่างูอย่างเงี้ยนะครับเรียกหน่อยนะแก
ผมมาตาย โอ้โหตั้งไอ้วอลรู้งานนั่นน่ะรู้งานนั่นน่ะอย่างนี้ต้องผ่านแล้วในคอมแค่6หัวก็ผ่านแล้วนะ ตาย
เฮ้ยมันข้ออยู่วะ ตาย ไอ้เหี้ย
อะไรเล่นเหลี่ยมอ่ะเอาปืนกลมายิงด้วยมากะคนดู
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าแล้วจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
ไปแล้วครับไปแล้วออกหนีออกหนีก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะที่ผมปลอมตัวแบบเป็นปลอมตัวเป็นคนเป็นปลอมตัวมา test clan ใน PPCG เอาง่ายๆครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปนั้นนะบ่อยๆก็ขอสัก 2,000 ไลค์ได้ไหม 2,000 ไลค์ได้ไหมก็ อยากให้ทำปลอมตัวไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมก็จะได้ทำให้นะครับก็คอมเมนต์มาเลยอยากให้ผมปลอมตัวไป test clan อะไรให้ปลอมตัวไปยิงใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาทำให้นะ ก็ฝากไปติดตามช่องฟิลิปกับไอกันด้วยนะครับที่ผมมาทำคลิปในวันนี้นะไอฟิลิปก็น่าจะไม่รู้หรอกว่าเป็นผมอะเพราะว่าเอาช่องไอการไปเมนนะโอเคนะครับก็สตาร์ทอะไรวะกูสตาร์ทอะไรกูก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขออภัยในเสียงต้นคลิปด้วยนะที่เป็นเสียงเอเลี่ยอะไรนะขออภัยด้วยนะครับไปละคอนโด โหมือโคตรขาวเลย